ได้แต่ดูแล้วก็พิจารณาถ้าจะมาเป็นคู่แข่งจะเอากำไรจากไหนราคาแค่นี้ดูให้วัตถุดิบสิมันเกินเบอร์ไปนะเนี่ยสวีดัสสวัสดีวันนี้ไม่รู้จะกินอะไรขับรถผ่านไปเห็นร้านเจ๊จูก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเฮ้ยสะดุดตาเหลือเกินเพราะจูเดียวที่เรารู้จักก็คือเจ๊จูของพี่หม่ำจกมกหรือว่าร้านนี้เขายกมาจากเชียงรายวะถามเด็กเสิร์ฟไปบอกไม่ใช่คนละจูจ้ะพี่โอเคงั้นวันนี้พี่สั่งเซตเบาๆเกาเหลาข้าวเปล่าเอ๊ะอย่าเพิ่งก้าวเท้าออกไปขอก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแห้งเนื้ออีกหนึ่งชามถามหาน่องลายไม่มีเอ๊ะแต่พี่จ๋าถ้าสั่งเป็นผัดกะเพราก็ยังพอได้นะโอเคงั้นจัดมาหนึ่งจานก่อนจะไปเฮ้ยไอ้น้องเอาลูกชิ้นเองมาลองสักหนึ่งชุดสิว่ากันว่าอย่าสั่งอะไรตอนหิวนี่มันก็คงจะจริงนะครับเพราะว่าที่เราสั่งมานั้นปริมาณถือว่าแม่งเยอะชิบหายเรื่องของรสชาติก็ถือว่าทำถึงนะครับอาจจะไม่ได้เข้มข้นเหมือนกับร้านที่ไม่เคยล้างหม้อล้างไหไอประเภทที่ว่าเดินเข้าไปแล้วสาบกลิ่นงัวก็ไม่ขนาดนั้นนะฮะแต่เรื่องความสะอาดปริมาณรสชาติขอรับประกันว่าไม่อายใครแน่นอนเป็นอีกหนึ่งร้านที่สายเนื้อจะต้องไปลองให้ได้นะครับเดินทางไม่ยากแต่ว่าไม่รู้ว่าถ้าคนเยอะๆจะจอดรถยากหรือเปล่าเรื่องของอาหารเป็นปัจเจกอร่อยผมอาจจะไม่อร่อยท่านก็ไม่ว่ากันแต่อยากให้ไปลองด้วยตัวของท่านเองเจ๊จูก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นถนนนวลจันทร์ไปลองแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะ